เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์นำเงินไปเก็บไปลงทุนเพื่อต่อยอดผลกำไรเรื่องของการงานตอนนี้การงานของคุณดวงดีเดือนหน้ายิ่งดีมากกว่านี้เพราะฉะนั้นควรอดทนไว้สักนิดก็จะดีแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักไม่มีอะไรมาเปลี่ยนใจคุณได้ส่วนคนโสดความรักของคุณตอนนี้ยังนิ่งๆช่วงนี้ให้โฟกัสเรื่องอื่นไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายได้มากขึ้นตามปริมาณงานที่รับผิดชอบเรื่องของการงานสิ่งที่คุณปรารถนาจะได้แลกมาด้วยความอุตสาหะและความอดทนอย่างหนักเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมีแนวโน้มว่าจะครองรักกันไปอีกนานแสนนานส่วนคนโสดมีคนเข้ามารักมาชอบแต่ยังอยู่ในช่วงดูดูใจกันอยู่สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณรายจ่ายไม่ค่อยอยู่ทางที่ดีควรวางแผนการเงินไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณทำงานให้สำเร็จก็ต้องใช้เวลาและความอดทนสูงเพราะฉะนั้นแล้วจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไขตลอดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆส่วนคนโสดอยู่ดีๆก็มีคนมารักทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการเงินหนักมากหากหวังเรื่องเงินทองก็จะได้โอกาสนี้สมหวังอย่างแน่นอนเรื่องของการงานมีเรื่องให้คุณคิดวนไปเวียนมาแต่อีกไม่นานก็จะผ่านไปความปังกำลังจะมาเยือนในไม่ช้าไม่นานแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักสนับสนุนเรื่องงานเป็นอย่างดีส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบกับใครบางคนกว่าจะรู้ตัวก็หลงรักเขาไปเสียแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินสมหวังในเรื่องของการเงินช่วงนี้รายได้ของคุณทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานการงานแม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาจะทำให้คุณท้อแท้อยู่บ้างแต่ขอให้คุณสู้ต่อไปเพราะเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักแม้ว่าจะทะเลาะกันหรือบ่นกันบ้างแต่ในใจก็ยังรักกันไม่เสื่อมคลายส่วนคนโสดอดีตผ่านไปทำให้คุณใช้เวลาคิดเรื่องของความรักนานขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาสักพักรายจ่ายก็เข้ามาเช่นเดียวกันรายได้กับรายจ่ายเข้ามาปุ๊บก็ออกปั๊บ เรื่องของการงานการงานตอนนี้โชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือนความสำเร็จก็กำลังรอคุณอยู่ขอให้คุณอดทนและอดใจไว้อีกสักนิดก็จะดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักกระทบกระทั่งกันบ้างเหมือนลิ้นกับฟัน ส่วนคนโสดความรักต้องใช้เวลาหากรักใครก็อย่าใจร้อนมิฉะนั้นอาจจะต้องเสียน้ำตาในภายหลังสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ควรอยู่นิ่งๆอย่าเพิ่งลงทุนหรือทำอะไรเสี่ยงๆเพราะจะมีเกณฑ์ได้ไม่คุ้มเสียเรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการงานความเจริญก้าวหน้ามาเยือนในช่วงนี้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันเหมือนเดิมไม่ว่าจะกี่วันกี่ปีกี่เดือนก็แล้วแต่ส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีคนมารักมาชอบถ้าคุณไม่เปิดใจก็ยังต้องโสดต่อไปนะจ๊ะดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ